อาร์ชี พาร์เนลล์ในสายตาชาวฮ่องกง สวัสดีจากฮ่องกง ส่งถึงผู้คนในเขตที่หกของเซาท์แคโรไลนา เรารู้ว่าคุณเหนื่อยกับพวกที่ชอบเข้ามายุ่งกับการเลือกตั้งของคุณ เนื่องจากเราก็เบื่อหน่ายกับคนที่เข้ามาวุ่นวายกับเรื่องของเรา แต่ว่าเราเพียงแค่อยากจะบอกคุณว่า เราคิดอย่างไรกับอาร์ชี พาร์เนลล์ ผู้สมัครที่จะเข้าไปนั่งในรัฐสภาเพื่อคุณ ลองจินตนาการดูนะ ว่าถ้าหากคุณไม่ได้แค่ไปเที่ยวที่ชุมชนหนึ่ง แต่ต้องไปอยู่อาศัยในชุมชนนั้น และก็สร้างชีวิตกับผู้คนที่นั่น ในขณะที่คุณอยู่ท่ามกลางผู้คนในชุมชนที่มีปัญหา ภายใต้ภาวะความกดดันของน้ำมือของพรรคคอมมิวนิสต์จีน คุณจะทำอย่างไร อาชีอาศัยอยู่กับชาวฮ่องกงมาเป็นเวลาเกือบ สิบเจ็ด ปี เราไม่สามารถหาสมาชิกพรรคประชาธิปไตยที่จำเขาได้ เขาไม่เคยบริจาคหรือทำอะไรเพื่อสนับสนุนเสรีภาพของเพื่อนบ้านของเขา แต่เขากลับเพลิดเพลินกับการใช้ชีวิตกับชนชั้นสูง และพวกสนับสนุนปักกิ่งในฮ่องกง เขาพึ่งพาตำแหน่งของเขากับโกลแมนแซกในการเข้าร่วมเป็นสมาชิกสโมสรของฮ่องกงคลับ และก็อเมริกันคลับ ชาวต่างชาติหลายพันคนร่วมบริจาคและเดินขบวนไปตามถนนเพื่อต่อสู้เรียกร้องอิสรภาพให้กับชาวฮ่องกง แต่ว่าอาชีไม่ใช่หนึ่งในหมู่คนเหล่านั้น อาชีทำเงินในฮ่องกงด้วยการใช้ประโยชน์จากภาษีแบบเบ็ดเสร็จ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องจ่ายค่าศุลกากร แถมด้วยหลักการตลาดแบบซุปเปอร์ฟรี แบบที่เขาจะไม่มอบให้กับพวกคุณหรอกนะ อาร์ชี พาร์เนลล์ได้เลือกฝ่ายมาตั้งแต่กว่า สิบห้า ปีที่แล้ว ซึ่งก็คือฝ่ายจีนคอมมิวนิสต์ที่ต่อต้านชาวฮ่องกง